ฮัลโหล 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 พูดไปเรื่อย กลับมาอีกแล้วค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับพูดไปเรื่อย เป็นยังไงคิดถึงกันบ้างไหมห่างหายกันไปก็ประมาณหนึ่งนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงที่มาพูดไปเรื่อยเนี่ยคือเป็นช่วงที่ว่าง ไม่มีงาน พอช่วงที่มีงานก็ต้องรับผิดชอบงานนะทุกคน อ่ะ เอาล่ะ ทีนี้เมื่อก่อนหน้านี้นะคะ ก็พูดไปเรื่อยจริงๆ แบบพูดไม่เข้าใจ พูดอะไรงงไปหมด มาอัปเดตสถานการณ์แล้วกันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงใบตองทำอะไรอยู่บ้างนะคะ ก็เรียกได้ว่า กำลังวุ่นวายเลยกับโปรเจกต์สิ่งแวดล้อมที่ใบตองตั้งใจกำลังจะเริ่มต้นทำนะคะ ไม่ใช่จะเริ่มต้นทำหรอก แต่ว่าการทำอันเนี้ยมันผ่านระยะเวลา process มานานแล้วค่ะ ประมาณ เอ่อ ตั้งแต่ก่อนโควิดอะคือก็ค่อยๆทำมา เพราะว่าเราก็เป็นแบบเด็กที่ไม่ได้มีเงินอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะฉะนั้นก็มีเงินเท่าไหร่สะสมไปใช้หนี้ไปทำไปเรื่อยๆนะคะ โปรเจกต์ที่ว่านี้เนี่ยก็คือเป็น Eco Farm ที่ต้องการจะทำให้มันเกิดขึ้นที่บ้านของตัวเองที่จังหวัดชุมพรนี่แหละทุกคน แล้วก็อย่างที่เรารู้กันพอโควิดมารายได้หดหายนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะทำต่อได้ก็ พยายามแบบคิดนะ คิดไปคิดมา เอ้า โปรเจกต์ใหญ่ขึ้นค่ะ ใหญ่ ใหญ่จริงแม่ จากตอนแรกกะทำฟาร์มอย่างเดียวใช่ป่ะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็น คือ คือตอนแรกอะกะทำฟาร์ม กะทำให้เป็นศูนย์สิ่งแวดล้อมศึกษา กะจะทำให้เป็นพื้นที่ที่แบบ เออ ใครเข้ามาก็ได้นะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มขยายค่ะ เริ่มแบบจะมีสอน อื่นๆใดๆเยอะแยะมากมายเพิ่มเติมมากขึ้น อย่างเช่นการสอนให้ทุกคนนะคะ สามารถเอาตัวรอดได้พื้นฐานจากบนบก ทะเล อะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างเลย แล้วก็มีการสอนว่ายน้ำด้วย เพราะว่าเราเคยมีอดีต มีเคยจมน้ำมาก่อนใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย จริงๆ ข้อมูลที่เราเคยค้นหาค้นคว้ามานะ มันก็คือเด็กในพื้นที่ต่างจังหวัดเนาะ ที่แบบใกล้แม่น้ำลำคลองใกล้ทะเลหรืออะไรเงี้ย ว่ายน้ำไม่เป็นเยอะมากคือเราก็เป็นหนึ่งในนั้นอะไรเงี้ย เราก็เลยเหมือนอยากที่จะทำให้เปิดโอกาสพื้นที่นี้ให้กับคนอื่นด้วย เพราะว่าพื้นที่มันมีอ่ะ เลยอยากจะทำประโยชน์ให้มันครบทุกๆด้านนะคะ แล้วก็มีการแบบ เออ สอน ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ทำนวัตกรรม โอเค ตอนนี้เรียกได้ว่าโปรเจกต์มันเริ่มขยาย ขยาย ขยาย คือคนไม่มีเงินอ่ะเนาะ แต่ดันคิดไปไกล คิดใหญ่มากนะคะทุกคน แต่ถ้าในเมื่อเราฝันแล้ว เราก็ต้องทำให้มันสำเร็จ อันนี้เป็นหนึ่งในจิตวิทยาที่ใบตองพยายามแบบใช้กับตัวเองเสมอนะ นั่นก็คือว่าอย่าไปกลัวกับสิ่งที่มันใหญ่เกินตัวค่ะ แล้วมันไม่มีคำนี้นะจริงๆแล้วอ่ะ ไอ้คำว่าใหญ่เกินตัว เพราะมันคือสิ่งที่เราสามารถทำให้ตัวเราอะค่ะ ใหญ่กว่าสิ่งที่เราคิดได้ จริงๆแค่เราเริ่มต้นคิดไอ้สิ่งที่เราหรือใครเราไม่ได้เป็นคนบอกตัวเองหรอกแต่ว่าคนรอบข้างมักจะบอกเราว่าแบบเฮ้ยมันเกินตัวไปหรือเปล่ามันใหญ่เกินไปไหมเพราะเขาเห็นขนาดตัวของเราแค่นั้นแต่ตัวเราเองค่ะต้องเห็นตัวของเราใหญ่กว่าที่คนอื่นมองเสมอนี่คือสิ่งที่ใบตองบอกกับตัวเองนะเพราะว่าใบตองไม่ได้มองตัวเองเล็กเลยไม่ได้มองตัวเองว่าอันนี้จะทำไม่ได้แล้วเหตุผลที่ยิ่งขยายโปรเจกต์ให้มันเยอะรอบด้านใหญ่ขึ้นเพราะเชื่อว่าตัวเองทำได้เพราะมองเห็นว่าตัวเองใหญ่มากพอโดยที่จะไม่ได้สนใจคำพูดของคนคนรอบข้างก็สนใจนะคะคำที่ดีเราเก็บเอาไว้คำที่ติเพื่อก่อเราเก็บเอาไว้เพื่อไปสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อพัฒนาแต่อะไรที่มันติอย่างเดียวเลยไม่ได้มาเพื่อก่อไม่ได้ทำให้อะไรมันพัฒนาหรืออะไรมันดีขึ้นนะคะก็วางมันไว้ตรงนั้นคืนเข้าไปค่ะ ใครที่พูดอะไรกับเรามาที่มันเป็นเรื่องแบบเสียเสียหายหายหรือดูถูกดูแคลนเรา วางไว้ค่ะคืนเข้าไปเลยแต่ฟังไว้นะจำเอาไว้เพียงแค่ให้รู้ว่ามองตัวเองในแบบที่เขาไม่ได้มองเราเชื่อมั่นในตัวเองค่ะที่อยากจะมาบอกพูดไปเรื่อยในวันนี้ก็คือ ส่วนหนึ่งก็อยากจะมาแชร์ว่าตอนนี้โปรเจกต์กำลังไปได้สวยเลยค่ะกำลังมีคนสนใจกำลังมีเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นเนาะเดี๋ยวจะมาแชร์เรื่อยๆแน่นอนแต่อย่างหนึ่งที่อยากจะมาบอกทุกคนนั่นก็คือว่าตัวเราไม่มีทางเล็กเกินไปกว่าความคิดของตัวเราเองค่ะไม่ว่าใครจะมาบอกเราว่าแบบเฮ้ยแกทำไม่ได้หรอกอันเนี้ยอย่าทำเลยเฮ้ยไม่เป็นไรหยุดไว้ก่อน ฟังได้นะทุกคนต้องเชื่อว่าการฟังเป็นเรื่องที่ดีค่ะแต่ฟังแล้วต้องรู้ด้วยว่าสิ่งนั้นที่เขาพูดเขาหวังดีกับเราหรือ สิ่งนั้นที่เขาพูดอ่ะมันเป็นเพียงแค่ความอิจฉา ต้องแยกนะเพราะทุกคนมันมีเรื่องนี้เสมอค่ะความอิจฉาริษยาหรือความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็นมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่เราต้องรู้เท่าทันและที่สำคัญใบตองเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ไม่มีใครตัวเล็กค่ะใจเราใหญ่มากพอที่จะสามารถบริหารโลกใบนี้ทั้งใบเลยก็ยังได้หรือทำอะไรก็ได้ที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าเราจะทำได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่กับพูดไปเรื่อย